ข่าวลือซุบซิบยุบไทยโชว์วันนี้ท้ายคลิปมีแจกของรางวัลนะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับ Mayo Happy กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาแกะของลองรีวิวกันค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่เราไปดูดาบพิฆาตอสูร เดอะ มูฟวี่ ศึกรถไฟสู่นิรันดร์กันที่โรงภาพยนตร์กันนะคะ มันทะลุจอจริงๆโดยเราก็จะได้มาฟินกันต่อค่ะ เอาใจคนรักการอ่านนะคะ กับนี่เลย ดาบพิฆาตอสูรฉบับนิยายภาคศึกรถไฟสู่นิรันดร์ค่ะเพิ่งได้มาแบบสดๆร้อนๆเลยนะคะกับเล่มนี้เพิ่งจะออกมาได้ไม่นานเองเราก็ไปสอยกันมาเรียบร้อยเนาะที่ร้าน Book Friend บี ทู เอส และ ซี เอ็ด เนาะด้วยความคลั่งไคล้ของเรานะ <laughs> ซึ่งตอนนี้นะคะขายดีเวอร์ของสะสมใกล้หมดแล้วนะของแถมอะที่เป็น Limited Edition เพื่อนๆคะไม่ต้องเสียใจไปเนาะเพราะเราสอยมาก่อนแล้ว <laughs> ซึ่งความพิเศษของนิยายเล่มนี้ก็คือมันมีเนื้อหาที่มันไม่มีในมังงะภาคปกติและไม่มีในฉบับ The Movie ที่ฉายในภาพยนตร์ด้วยเอาละน่าสะสมยันยิ่งนะสำหรับคนที่รักดาบพิฆาตอสูรอย่างเราเนาะ โอ้ยแบบนี้มันต้องจัดไหมเพื่อนๆและและและนี่คือของแถมนะจ๊ะเพื่อนๆสติกเกอร์แบบ Limited Edition มีสาม part นะเออนี่สติกเกอร์ของแถมติ๊ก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 เนี่ยซึ่ง part แรกนะ เพื่อนๆดูนะ part แรกนี่ จะเป็นติ๊กเกอร์ที่เขียนว่าคฤหาสน์ผีเสื้อรถไฟฝันนิรันดร์แล้วก็จะมีตัวชิโนบุชิโนบุจัง นี่มีเซนิสึที่กำลังร้องไห้แล้วก็ทันจิโร่ที่กำลังแบบเออเหมือนจะปลอบใจเซนิสึเนาะแล้วก็มีอิโนสุเกะและนี่ตัวนี้เลยคือเรนโงคุเคียวจิโร่สุดเท่ของเรานั่นเองตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแล้วก็ part ที่สองนะนี่ตัว part ตรงกลางนี่ ก็จะเป็นเซนิสึทันจิโร่แล้วก็อิโนสุเกะแล้วข้างล่างนะคะที่เป็นสีน้ำตาลนี่จะเป็นเหมือนตั๋วรถไฟอะเนาะซึ่งเขียนว่า รถไฟฝันนิรันดร์บัตรโดยสารพิเศษชั้นสามซึ่งสติกเกอร์ตัวนี้นะคะมันก็คือเป็นสติกเกอร์ที่มันลอกแล้วก็ติดแล้วก็ลอกออกมาติดใหม่ที่ที่อื่นได้เลยอะเออมัน สุดจะเก๋ไก๋น่ารักเหมาะสำหรับนักสะสมอย่างยิ่งเลยตาลา เรามาลงมือชำแหละกัน
แกะยังไงอะ แกะตรงเนี้ยมันจะอันตรายมันจะขาดไหมเนี่ย
อุ๊ย ชื่อสยามอินเตอร์คอมิกอะเขาก็ออกนิยายภาคพิเศษมาเรื่อยๆเนาะ ซึ่งเอามาให้เราได้อ่านกันมีอยู่สามเล่มเนาะพิเศษอะมันก็จะมีเล่มผีเสื้อปีกเดียว ดอกไม้แห่งความสุข สายลมนำทาง และมีอีกเล่มหนึ่งที่เราได้มาแล้ว และเราก็จะมาแกะกันรีวิวเนาะ นั่นก็คือ ดาบพิฆาตอสูรแฟนบุ๊ก บันทึกกลุ่มพิฆาตอสูร ซึ่งเล่มนั้นน่ะเหมาะกับการเสพสะสมมากๆเลย เราก็จะมาแกะพร้อมๆเพื่อนๆนะคะ เฮ้ได้แล้วเอ้ย เนี่ยอดใจรอไม่แกะจนกว่าจะมาแกะพร้อมเพื่อนๆเลยนะเนี่ย นี่ก็คือหน้าปกนะคะ หน้าปกนะ ก็คือเป็นโปสเตอร์ ดาบพิฆาตอสูรศึกรถไฟสู่นิรันดร์ภาพ the movie เลย ที่ฉายในโรงภาพยนตร์เนาะนี่เลยนะ ซึ่งเล่มมันจะหนากว่ามังงะปกติอะเรารู้สึกว่ามันจะหนากว่านิดหน่อย อืม เรามาดูกันว่าข้างในจะเป็นอะไร เราก็จะเปิดไปดูข้างในนะคะ อย่างทนุถนอมนะ อ่ะ ดูข้างในปก อันนี้ก็จะเป็นอ๋อฉบับสีสามสีนี่ โอเค อ๋อชุดชุดชุดอย่างทนุถนอม <laughs> ก็นี่ อุ้ย น่ารักตลก มันจะเป็นเหมือนโปสเตอร์ เต็มตัวอีกรอบหนึ่ง นะคะ สวยงาม ซึ่งภาษาญี่ปุ่น อ่านไม่ออกค่ะ คืออะไรคะ <laughs> ใครรู้บอกอีฉันทีนะหรอน้องๆ ค่ะ ลึกข้างหลังมีอะไรไหม อ้าว นี่ เอ็นมุกับทันจิโร่ สวยอ่ะ เนี่ย ถูกใจนักสะสมเนื้อนวลเนื้อนวลน่ะ อืมจึ๊บ นี่มีแนะนำตัวละคร งดงามอ่ะ สวยเวอร์ เพื่อนร่วมรุ่น ฮาชิเบระอิโนสเกะ เพื่อนร่วมรุ่นผู้สวมหนังหมูป่า เล่นงคุเคียวจูโร่ อสูรข้างแรมที่หนึ่ง เอ็นมุ อืม แล้วก็ทันจิโร่ เนสโกะ เซนิซึ อืม ก็หลักๆ คือตัวละครหลักของภาคสวนรถไฟสู่นิรันดร์นะคะ นี่ก็คือทั้งหมด เป็นฉบับแบบอนิเมะอ่ะ ภาพมันสวยมากเลย เออ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวดิฉันจะต้องมานั่งอ่านอย่างจริงๆจังแล้วอะ <laughs> ว่ามันมีอะไรต่างจากใน นิยาย มังงะมั่งอะไรอย่างนี้ เออรสสำหรับคนที่ชอบอ่านหนังสืออย่างเรา เออ มันไม่มีภาพนะคะทุกคน <laughs> มันเป็นเหมือนนิยายอ่ะ เออ นิยายเลย เป็นบทละครอ่ะ มันไม่มีภาพหนังสือเป็นแบบภาพมังงะ เหมือนมังงะนะทุกคน แต่มันจะมีแบบบทขั้นเนี่ย มันจะมีภาพต่างๆนี่อ่ะ เออ ให้เราได้เห็นกัน ว่าบทขั้นเนี่ย มันจะอยู่ตรงไหนของนิยายเนี่ย ทำให้เรานึกภาพตามได้อะไรอย่างเงี้ย นิยายจริงค่ะ ผู้ ผู้ชมคะ <laughs> ซึ่ง ทุกอย่างเป็นนิยาย ตัวหนังสือหมดเลยนะคะเพื่อนๆสำหรับคน อ่ะ นี่คำแนะนำ Facebook สำนักพิมพ์นะคะ ไปติดตามกันที่สยามอินเตอร์คอมิกเนาะและนี่ และนี่เลย เรนโงคุเคียวจิโร่ เสาหลักเพลิงคนดีของเรานะแกเท่มากๆ
ไม่น่าเชื่อเลยจริงๆ
พระเอกในตอนนี้เลย อืม คิดถึงเขาเนาะ แล้วปกหลังเป็นยังไงเอ่ยจึ๊บ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆใครที่สนใจ หนังสือนิยายเล่มนี้ก็ไปหาซื้อได้นะคะ ที่ร้านหนังสือที่ร่วมรายการเนาะ ไม่รู้ว่าของสติ๊กเกอร์ที่เป็น Limited Edition ไม่รู้หมดไปหรือยังอ่ะอืมเพื่อนๆก็ไปตามล่าหากันเนาะสำหรับนักสะสม แต่จะบอกนะคะน้องๆวันนี้ไม่ใช่มังงะนะ แต่เป็นฉบับนิยายบทภาพยนตร์เลย น้องๆที่อยากอ่านมังงะก็คงแบบ <laughs> ก็คงผิดหวังหน่อยนะตัวหนังสือเยอะ แต่ถูกใจพี่ค่ะ พี่ชอบอ่านหนังสือ <laughs> น้องๆที่ไม่ชอบอ่านหนังสือก็ เปิดใจมาอ่านได้นะ เพราะว่าเนี่ยมันเป็นแบบแบบบท ภาพยนตร์เลยอ่ะ ที่มันมีเนื้อหาที่มันไม่มีในหนังนะอืมชวนเพื่อนๆมาอ่านกัน จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะ อืม เพราะเนื้อหามันก็ไม่มีอะไร เดี๋ยวพี่ไปต้องไปอ่านก่อนอย่างตั้งอกตั้งใจ อืม มีอะไรจะมาบอกเพื่อนๆนะ
จะมาบอกเพื่อนๆนะ
พี่มีอยู่สองเล่มนะ เล่มหนึ่งอ่ะ พี่ซื้อมาให้เพื่อน แต่เพื่อนดันซื้อชนกัน เอาไงล่ะทีเนี้ย เพื่อนๆว่าไงอ่ะ น้องๆว่าไงอ่ะ อยากได้ปะถ้าเกิดอยากได้ พี่ยอมแจกก็ได้นะ แจกฟรีเลย แต่มีเงื่อนไขนะว่าคลิปเนี้ย พี่ขอได้ไหม ขอนะสองร้อยห้าสิบไลค์ได้ไหม เพราะ เนี่ย ราคาสองร้อยห้าสิบเอง สองร้อยห้าสิบไลค์คงแบบไม่เยอะไปเนาะ และเพื่อนๆที่อยากได้นะ มีกติกานะ คอมเมนต์ใต้คลิปเนี้ยนะคะ ว่าทำไมเพื่อนๆพี่ๆน้องๆถึงชอบดาบพิฆาตอสูรนะ และเราก็จะมาแรนดอมรายชื่อกัน จะได้รับนิยายเล่มนี้ไปฟรีๆเลย เราให้นะ อืม ด้วยใจก็ที่พี่จะให้นะ ก็นี่เลยครบเซตเลยนะ มีนิยาย แล้วก็สติกเกอร์ Limited Edition ที่น่าจะหาไม่ได้แล้วล่ะนะคะ และขอบคุณที่สนับสนุนกันเนาะ ก็อย่าลืมนะว่าครบ สองร้อยห้าสิบ ไลค์เมื่อไหร่พี่จะปักหมุดเลยเนาะ ประกาศว่าวันไหนเวลาไหนจะมาไลฟ์สดกันประกาศรายชื่อผู้โชคดีเนาะ แกะของลองรีวิววันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆอย่าลืมมาร่วมสนุกกันนะ ของดีๆแบบนี้มันไม่ได้มีบ่อยๆนะ มีติ๊กเกอร์ให้สะสมด้วยนะ น่ารักตาย ดูสิ น่ารักเวอร์เนี่ย อยากได้ปะ เพื่อนพี่มันทรยศไงมันซื้อชนพี่พี่ก็ไม่รู้จะไปทำอะไร จะปล่อยขายต่อมือสองมันก็ พี่ไม่อยากขายไงเออพี่ก็อยากจะมาแจกน้องๆเนาะวันนี้ลากันไปก่อนนะคะคลิปหน้าแล้วมาเจอกันค่ะว่าพี่จะมาทำกิจกรรมอะไรกันต่อมีอะไรมาเล่าให้ฟังเดี๋ยวมาพบกันค่ะคลิปหน้าวันนี้ลากันไปก่อนนะคะบ๊ายบายบายบายสวัสดีค่ะ เดี๋ยว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ทีนะ อย่าลืมนะ บ๊ายบาย